โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี ได้ดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แก่ผู้เรียน ให้เข้าถึงได้ทุกที่ ทุกเวลา anywhere anytime โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ ได้แก่ ห้องสมุดดิจิทัล ประกอบไปด้วยคลังหนังสือตำราเรียนที่หลากหลาย ให้นักเรียนที่สนใจได้เข้าเลือกใช้ตามความถนัดและความสนใจของแต่ละบุคคล นอกจากนั้นยังมีคลังสื่อที่จัดทำขึ้นโดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียน ได้แก่ ห้องเรียนออนไลน์ เว็บไซต์ แอปพลิเคชันเพื่อการเรียนรู้ ใช้ไปผสมผสานร่วมกับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน นอกจากแหล่งเรียนรู้ที่มีในห้องเรียนหรือมีในโรงเรียนแล้ว โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ยังมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ผ่านโครงการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น บูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม ได้นำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นทั้งหมด 3 ศูนย์การเรียนรู้ ได้แก่ วัดป่าคำอ้อ วัดศรีธาตุประมัญชา หรือวัดป่าแมว และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ปลูกพืชสมุนไพร และผักปลอดสารพิษ บ้านห้วยวังปา ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี โดยแต่ละแหล่งเรียนรู้ได้กำหนดสาระการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ และผลที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน จากการนำนักเรียนเข้าศึกษาทั้ง 3 แหล่งเรียนรู้พบว่า นักเรียนสามารถยกตัวอย่างสารประกอบอินทรีย์ ณ ศูนย์การเรียนรู้นั้นได้ พร้อมทั้งบอกเหตุผลได้ว่า เพราะเหตุใดสารประกอบอินทรีย์จึงมีจำนวนมาก แล้วเข้าใจได้ว่าธาตุที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตมีธาตุอะไรบ้าง จากนั้นอธิบายระบบนิเวศ และช่วยกันขยายพันธุ์พืช พร้อมทั้งปลูกต้นไม้เพิ่มเติม ณ ศูนย์การเรียนรู้อีกด้วย นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะการสร้างสรรค์ผลงานด้านวัฒนธรรม ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม และสภาพแวดล้อม เข้าใจเอกลักษณ์เฉพาะที่ ความโดดเด่นของแต่ละท้องถิ่น พร้อมทั้งเรียนรู้การอนุรักษ์ เพื่อที่จะสืบทอดไปยังรุ่นต่อๆไป นักเรียนได้เรียนรู้การประกอบอาชีพที่หลากหลาย เช่นการขยายพันธุ์พืช การปลูกผักปลอดสารพิษที่ถูกต้องและคุ้มค่า เป็นอาชีพทางเลือก หรือเป็นงานอดิเรกที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน จากการจัดกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม เป็นคนดี มีความสุข และมีคุณภาพ นั่นก็เพราะว่าผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ขอบคุณและสวัสดีค่ะ